รูขุมขนกว้างรักษายังไงนะคะ วันนี้หมอเจี๊ยบมาอธิบายให้ฟังค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องรูขุมขนนะคะ เพราะหลายๆคนก็จะมาชี้ชี้ชี้บอกว่านี่รูขุมขนกว้างจังเลยจะรักษายังไงดีนะคะ ก่อนอื่นเราจะแยกเป็นสองประเภทก่อนนะคะ อันดับแรกคือเรื่องของผิวมันนะคะ อันดับสองคือรูขุมขนผิวแห้งนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ ผิวมันเนี่ยที่แน่ๆนะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นตัวเองตอนสมัยวัยรุ่นนะคะ ที่มีรูขุมขนกว้างแล้วก็มีสิวด้วยใช่ไหมคะ พวกนี้มันก็เกิดจากการที่ต่อมไขมันเราทำงานเยอะนะคะทำให้แบบลักษณะของผิวเราเนี่ยเป็นผิวที่มันนะคะ แล้วก็มีรูขุมขนที่กว้างก็เลยเห็นเป็นรูรูรูเล็กๆเล็กๆเต็มหน้าเราไปหมดนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ การรักษาเนี่ยมักจะเป็นการใช้ยานะคะ ร่วมด้วยกับการทำเลเซอร์นะคะ ก็จะทำให้รูขุมขนที่เกิดจากผิวมันเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ การใช้ยาก็อย่างเช่น ทาพวกกรดวิตามิน A นะคะ หรือว่า เอช เอ บี เอช เอ ที่จะช่วยทำให้พวกรูขุมขนมันกระชับขึ้นนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของรูขุมขนที่เกิดจากผิวแห้งนะคะ หลายๆคนนะคะ พอผิวแห้งนะคะ แต่ทำไมรูขุมขนก็ยังใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากความเสื่อมถอยของคอลลาเจนของผิวเรานั่นเองนะคะ ก็คือว่าง่ายๆก็คือแก่ขึ้นรูขุมขนก็กว้างขึ้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ pollution นะคะ หรือว่า oxidative stress ก็คือความแบบมลพิษใดๆต่างๆนะคะ หรือว่าแดด หรือว่าบุหรี่ หรือว่าเหล้า หรือว่าอะไรต่างๆที่เราแบบสะสมสะสมกันเข้าไปนะคะ ทำให้พอเราแก่ตัวลงเนี้ยรูขุมขนเราก็กว้างขึ้นนะคะ อันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ต้องไปฟื้นฟูคอลลาเจนถูกไหมคะ เพราะว่ามันซอสของความรูขุมขนกว้างของเรานะคะ เราจะรักษาคอลลาเจนเราให้ดีขึ้น เพื่อทำให้รูขุมขนเราเนี่ยนะคะโดนคอลลาเจนเบียดค่ะ แล้วมันก็ติดกันดีขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราทำนะคะก็คือมีการทำเรียกว่าคอลลาเจน boost นะคะ คอลลาเจน boost ได้ยังไงนะคะ ก็คือ หนึ่ง โปรแกรมที่มีชื่อว่า Biostimulator ก็คือโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Radiesse หรือว่าโปรแกรม Sculptra นะคะ ที่ทำให้คอลลาเจนเราดีขึ้นนะคะ ถัดมานะคะก็คือโปรแกรมน้องใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ Profhilo นั่นเองนะคะ หรือว่าการทำเครื่องมือหลายๆอย่างเนี่ยก็ทำให้แบบเรารูขุมขนดีขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์นะคะ ที่เป็น fractional laser อย่างพวก Sylfirm นะคะ หรือว่าการทำพวกเครื่องมือที่ไม่ไม่ทำให้ผิวลอกนะคะ อย่างเช่นกลุ่มพวกแบบ Ulthera หรือว่า Thermage นะ เมื่อทำแล้วเกิด heat ใต้ผิวหนังคอลลาเจนก็ดีขึ้นตามไปนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือทั้งหมดพวกนี้ทำได้เนาะ แต่ต้องทำทุกอย่างเลยไหมคำตอบก็คือไม่นะคะ ก็คือ หนึ่ง วินิจฉัยก่อนว่ามันเป็นรูขุมขนที่มันเกิดจากสาเหตุไหนนะคะ สองก็คือแก้ที่สาเหตุแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สามก็คือการดูแลหลังทำนะคะ เพราะแต่ละตัวเนี้ยดูแลหลังทำต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครสนใจนะคะก็ต้องเข้ามาทักถามนะคะ ว่าเราจะทำอะไรดีนะคะ หรือว่าเข้ามาสอบถามที่ The Clover Clinic ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ